เร็วและแรงมากค่ะทุกคนค่ะ ไปกันต่อค่ะ อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ฝั่งนู้นที่เราเดินกลัวจะไปโดนหน้าคนอื่นเขานะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> หลบไม่ทันค่ะ แต่พี่สุเวียนหัวน้ำ ช่วงรอเวลานะคะ ทุกคนค่ะ รอเวลานัดหมอ หมอนัด <laughs> มาดูแม่น้ำค่ะทุกคนค่ะ วันนี้น้ำขึ้นสูงมากเลย แล้วก็กลัวจะไปโดนหน้าคนอื่นเขานะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> หลบไม่ทัน โทรศัพท์ก็จะไหวๆนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ น้องหมาก็ออกมาเดินรับแสงมาเมื่อกี้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ จะพยายามไม่มองที่น้ำนะคะ จะมองที่โทรศัพท์ตัวเองนะคะ ค่ะ อะไรกันนะคะ แสงนิดเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ชั่วโมงนี้นะคะ แต่ชั่วโมงถัดไปอาจจะแสงเยอะนะคะ น้องไม่ยอมไปเร็วและแรงมากค่ะ ทุกคนค่ะ ไปกันต่อค่ะ อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ฝั่งนู้นที่เราเดินกันนะคะ แสงนิดเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ชั่วโมงนี้นะคะ แต่ชั่วโมงถัดไปอาจจะแสงเยอะนะคะ น้องไม่ยอมไป ช่วงรอเวลานะคะ ทุกคนค่ะ รอเวลานัดหมอ หมอนัด <laughs> มาดูแม่น้ำค่ะทุกคนค่ะ วันนี้น้ำขึ้นสูงมากเลย แล้วก็เหมือนกันนะคะ สะพานสีเขียวๆ มองไม่เห็นนะคะ ทุกคนค่ะ พี่สุอะอยากจะพาดูนานๆนะคะ แต่เวียนหัวกันนะคะ แสงนิดเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ชั่วโมงนี้นะคะ แต่ชั่วโมงถัดไปอาจจะแสงเยอะนะคะ น้องไม่ยอมไปเร็วและแรงมากค่ะ ทุกคนค่ะ ไปกันต่อค่ะ อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ฝั่งนู้นที่เราเดินไหลแรงน่ากลัวมากเลย ดูสะพานข้างหน้านะคะ ทุกคนค่ะ สะพานที่ข้ามคลองนะคะ คือน้ำขึ้นสูงจนเกือบจะถึงท้องสะพาน มันเดินเป๋ไปเป๋มาอย่างเงี้ย <laughs> ลมค่ะทุกคนค่ะ พอลมมาแรงๆแล้วก็ บรรยากาศใจกลางเมืองค่ะทุกคนค่ะ ค่ะ <laughs> เวียนหัวน้ำไหลค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ไหลทวนน้ำนะคะ <laughs> น้ำไหลไปพี่สุไหลย้อนน้ำนะคะ เร็วและแรงมากค่ะทุกคนค่ะ ไปกันต่อค่ะ อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ฝั่งนู้นที่เราเดินค่ะ แต่พี่สุเวียนหัวน้ำ ช่วงรอเวลานะคะทุกคนค่ะ รอเวลานัดหมอ หมอนัด <laughs> มาดูแม่น้ำค่ะทุกคนค่ะ วันนี้น้ำขึ้นสูงมากเลยแล้วก็ ช่วงรอเวลานะคะทุกคนค่ะ รอเวลานัดหมอ หมอนัด <laughs> มาดูแม่น้ำค่ะทุกคนค่ะ วันนี้น้ำขึ้นสูงมากเลยแล้วก็ มาเมื่อกี้นะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ จะพยายามไม่มองที่น้ำนะคะ จะมองที่โทรศัพท์ตัวเองนะคะ ค่ะ ไหลแรงเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ เนื่องจากว่า น้ำแข็งละลายนะคะ หิมะละลายนะคะทำให้ น้ำในแม่น้ำนะสูงขึ้นเยอะเลยค่ะ โอ้โหกลัวจะไปโดนหน้าคนอื่นเขานะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> หลบไม่ทันไหลแรงเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ เนื่องจากว่า น้ำแข็งละลายนะคะ หิมะละลายนะคะทำให้ น้ำในแม่น้ำนะสูงขึ้นเยอะเลยค่ะ โอ้โหมาเมื่อกี้นะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ ขึ้นสะพานเขียวกัน ไหลแรงมากๆค่ะทุกคนค่ะ อยากจะพายืนดูนานๆนะ บรรยากาศใจกลางเมืองค่ะทุกคนค่ะ เร็วและแรงมากค่ะทุกคนค่ะ ไปกันต่อค่ะ อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ฝั่งนู้นที่เราเดินเพื่อนร่วมทางก็มาเยอะ เราก็ต้องไปต่อละค่ะ <laughs> อย่าบอกนะว่าจะวิ่งมาหากันอ่ะ เหมือนกันนะคะ สะพานสีเขียวๆ มองไม่เห็นนะคะ ทุกคนค่ะ พี่สุอ่ะอยากจะพาดูนานๆนะคะ แต่เวียนหัว เร็วและแรงมากค่ะทุกคนค่ะ ไปกันต่อค่ะ อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ฝั่งนู้นที่เราเดิน ค่ะ ขึ้นสะพานเขียวกัน ไหลแรงมากๆค่ะทุกคนค่ะ อยากจะพายืนดูนานๆมาเมื่อกี้นะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ ขึ้นสะพานเขียวกัน ไหลแรงมากๆค่ะทุกคนค่ะ อยากจะพายืนดูนานๆเร็วและแรงมากค่ะทุกคนค่ะ ไปกันต่อค่ะ อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ฝั่งนู้นที่เราเดินนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้มาเช้านะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> มาเช้าเพราะว่าขี้เกียจมา จะพยายามไม่มองที่น้ำนะคะ จะมองที่โทรศัพท์ตัวเองนะคะ ค่ะ จะพยายามไม่มองที่น้ำนะคะ จะมองที่โทรศัพท์ตัวเองนะคะ ค่ะ มันเดินเป๋ไปเป๋มาอย่างเงี้ย <laughs> ลมค่ะทุกคนค่ะ พอลมมาแรงๆแล้วก็ ช่วงรอเวลานะคะ ทุกคนค่ะ รอเวลานัดหมอ หมอนัด <laughs> มาดูแม่น้ำค่ะทุกคนค่ะ วันนี้น้ำขึ้นสูงมากเลยแล้วก็ค่ะ แต่พี่สุเวียนหัวน้ำ มาเมื่อกี้นะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ แน่นรถเมล์นะคะ ก็เลยรีบออกมาก่อนนะคะ โอ้ยดูสะพานฝั่งนี้เร็วและแรงมากค่ะ ทุกคนค่ะ ไปกันต่อค่ะ อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ฝั่งนู้นที่เราเดินมาเมื่อกี้นะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ไหลแรงเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ เนื่องจากว่า น้ำแข็งละลายนะคะ หิมะละลายนะคะทำให้ น้ำในแม่น้ำนะสูงขึ้นเยอะเลยค่ะ โอ้ จะพยายามไม่มองที่น้ำนะคะ จะมองที่โทรศัพท์ตัวเองนะคะ ค่ะ ไหลแรงน่ากลัวมากเลย ดูสะพานข้างหน้านะคะ ทุกคนค่ะ สะพานที่ข้ามคลองนะคะ คือน้ำขึ้นสูงจนเกือบจะถึงท้องสะพาน เร็วและแรงมากค่ะทุกคนค่ะ ไปกันต่อค่ะ อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ฝั่งนู้นที่เราเดิน <laughs> อย่าบอกนะว่าจะวิ่งมาหากันอ่ะ จะพยายามไม่มองที่น้ำนะคะ จะมองที่โทรศัพท์ตัวเองนะคะ ค่ะ เดินย้อนศรน้ำ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่สุจะข้ามสะพานเขียวๆนี่แหละค่ะ ไปฝั่งนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ ไหลแรงน่ากลัวมากเลย ดูสะพานข้างหน้านะคะ ทุกคนค่ะ สะพานที่ข้ามคลองนะคะ คือน้ำขึ้นสูงจนเกือบจะถึงท้องสะพาน แน่นรถเมล์นะคะ ก็เลยรีบออกมาก่อนนะคะ โอ้ยดูสะพานฝั่งนี้ก็โทรศัพท์ก็จะไหวๆนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ น้องหมาก็ออกมาเดินรับแสงเร็วและแรงมากค่ะทุกคนค่ะ ไปกันต่อค่ะ อันนี้สะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ฝั่งนู้นที่เราเดินแน่นรถเมล์นะคะ ก็เลยรีบออกมาก่อนนะคะ โอ้ยดูสะพานฝั่งนี้ก็ <laughs> อย่าบอกนะว่าจะวิ่งมาหากันอ่ะ ค่ะ <laughs> เวียนหัวน้ำไหลค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ไหลทวนน้ำนะคะ <laughs> น้ำไหลไปพิสุไหลย้อนน้ำนะคะ เดินย้อนสอนน้ำนี่ค่ะ เดี๋ยวพิสุจะข้ามสะพานเขียวๆนี่แหละค่ะ ไปฝั่งนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ กันนะคะ แสงนิดเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ